ฮัลโหล เห็นอะไรไหมเอ่ย น้องกระรอก น้องกระรอก ต้นไม้ใหญ่ค่ะ นั่นค่ะ อ่าหาอ่าลูกไหนหวานหนู มันยังไม่สุก อันนั้นก็ยังไม่สุกหนู สุกแล้วเหรอ เอ้ยยัง หาดูดีๆ ส้มๆ เอาลูกหาลูกส้มๆลูก เอาส้มที่สุด นั่นไปแล้ว ไปไหนแล้วล่ะ กลับแล้ว กลับแล้วเหรอ อิ่มแล้วเหรอ ฮะ อิ่มแล้วเหรอลูก ได้ไปหลายลูกสงสัยอิ่มแล้วมั้ง อ่า ค่ะ นี่แหละค่ะ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แบ่งให้เขากินแน่แถมมีการอึอีกต่างหากนะ อื้อหือ สุดยอด นี่ค่ะต้นปีแปร เห็นไหม สุดยอดจริงๆนะเจ้านี่